มันเหตุการณ์มันเล็กมากเลยก็คือมันมันเริ่มจากการที่ผมไปอ่านหนังสือของอาจารย์ พวงทิพย์ที่พูดถึงทางรถไฟอาทิตย์อุทัยในสยามเนี่ยแล้วก็มีบันทึกเนี่ยฮะอยู่ในบทที่ห้าเรื่องการเปิดสถานที่หย่อนใจ ก็แบบเอ้ย ทหารญี่ปุ่นจะต้องมีพูดง่ายๆต้องมีการผ่อนคลายเนาะรัฐบาลไทยเนี่ยจะต้องให้บริการทางเพศเนาะหมายถึงว่าก็ดีลกันกับเจ้าของโรงแรมเนี่ยมีฉากที่ไปเรียกเจ้าของโรงแรมมาคุยเนาะเป็นคนจีนขอลดค่าเช่าอะไรเงี้ยตัวโรงแรมเนี่ยมันในในในบันทึกเนี่ยมันชื่อมันชื่อโรงแรมจุงกิงไง เนาะ ผมก็เลยแบบเฮ้ย แม่งเท่ว่ะโรงแรมจุงกิง แล้วก็แล้วในฐานะที่เราเคยชมภาพยนตร์ของหว่องกาไวเรื่องจุงกิงเอ็กซ์เพรสเนาะ เราก็คิดตอนนั้นว่าเออเราน่าจะ เขียนอะไรสักนิดนึงไหมก็เอาชื่อเนี้ยเขียนติดไว้ที่โต๊ะหรือเอาวางไว้ตรงโต๊ะทำงานเนี่ยนะครับ อยู่อยู่หลายเดือนเลยล่ะเพราะว่าผมก็ยังไม่มีความรู้สึกว่าจะเริ่มต้นเรื่องยังไงเนาะพยายามนั่งคิดกับมันอยู่แล้วก็เริ่มต้นหาข้อมูลมันก็มีข้อมูลบางส่วนอยู่แล้วตอนที่เราเขียนเรื่องแปดครึ่งริกเตอร์ซึ่งมันเป็นเรื่องของฐานญี่ปุ่นในกาญจนบุรีเสร็จแล้วเนี่ยพอไปเริ่มต้นเริ่มเริ่มต้นอ่านไปเรื่อยๆมันก็ไปเจอนะฮะหนังสือของคุณสุพจน์ด่านตระกูลอยู่ในบทที่หนึ่งเลยบันทึกการประชุมคณะรัฐมนตรีนี่ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับจอมพลป.กับสงครามโลกเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยพอเล่าเสร็จปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าเออ ถ้าอย่างนั้นเราเขียนกรอบแบบนี้ไหมว่าเราพูดถึงถึงกรอบใหญ่ก่อนก็คือ <coughs> ตัวสงครามโลกเสร็จแล้วมันต่อมาจนถึงประเด็นที่ว่ามันมากระทบตัวปัจเจกบุคคลตัวเล็กๆเนาะ คือเรื่อง Comfort Woman มันเป็นเรื่องที่แบบทุกคนก็รู้เพราะว่าก็ผมก็เห็นข่าวเนาะญี่ปุ่นไปไปเกาหลีเนี่ย รัฐบาลเกาหลีก็ขอให้รัฐบาลญี่ปุ่นขอโทษอย่างเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นประเด็นใหญ่แบบนี้เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราเรามองซิว่าแสดงว่าประเทศไทยเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเมืองพุทธเนาะ เราก็เราก็ยังทำเรื่องเนี้ยพูดง่ายๆเราก็หาผู้หญิงมาบริการให้กับกองทัพญี่ปุ่น ก็เริ่มต้น เสร็จแล้วก็ไปเจอบันทึกอันนี้อันนี้อยู่ในหนังสือของน่าจะเป็นอของทูตอัสดะชุนสุเกะนะครับเรื่องคุณวณิชก็เอามาโยงขึ้นมาอีกว่าเอ้ย มันมีเหตุการณ์เยอะนี่หว่าเนาะก็เลยคิดไปคิดมาก็ เอางี้ดีกว่าเราได้ข้อมูลระดับหนึ่งแล้วลงพื้นที่จริง นะครับผมก็ไปลำปางไปอยู่โรงแรม ริมริมแม่น้ำวังเป็นโรงแรมเกสต์เฮาส์เล็กๆแล้วก็กลางวันก็เดินเช้าเดินเย็นเดินอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเจอคนที่เขาทำเรื่องประวัติศาสตร์ลำปางก็เลยได้มีโอกาสไปนั่งคุยกับเขาแกก็อายุมากแล้วนะอืม ก็เลยไปเดินดูตรงพื้นที่ที่แกบอกว่ามันมีผู้หญิงผู้หญิงมาขายบริการนะครับ อยู่ แล้วก็มีผู้หญิงบริการตรงเนี้ยซึ่งตอนหลังเนี้ยก็ก็เป็นพื้นที่ที่เดียวกับที่โรงแรมจุงกิงตั้งอยู่ซึ่งตอนนี้ก็เป็นห้างสรรพสินค้าเป็นร้านขายแว่นตาอะไรไปละพอพอเราเห็นพื้นที่จริงตรงนั้นแล้วเนี่ยก็กลับมานั่งสเก็ตหรือออกแบบความคิดเนาะว่าเฮ้ยเราจะพูดเรื่องนี้ยังไง คือมันมี ตัวละครนักฆ่าละ มีตัวละครที่เป็นผู้หญิง Comfort Woman ละ แต่ตัวละครอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันมาจากเนี่ยแหละฮะ มาจากบันทึกของธรรมายาม่า อันนี้อยู่ในบทบทที่เจ็ด มันเป็นหนังสือใหญ่ปกแข็งที่ว่าเรื่องเล่าของทหารญี่ปุ่น หรือ Tales by Japanese Soldier คือ ในเล่มนั้นเนี่ยไทยมันจะเล่าตั้งแต่ตอนเริ่มต้นสงครามฮะ จะเล่าว่าไปเกณฑ์คนมาจากไหน จากโรงเรียน high school เนาะ ไปเอาเด็กไปรบ รบในฟิลิปปินส์ รบในไต้หวัน จนท้ายๆเรื่องเนี่ยมันจะเป็นบันทึกหลังจากพ่ายสงคราม คือหลังจากที่ญี่ปุ่นแตก แพ้สงครามที่อิมพอลที่อินเดียเนี่ย ญี่ปุ่นก็ต้องถอนทัพกลับมาเดินเท้ากลับเข้ามา เมืองไทยมาแม่ฮ่องสอนมาอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็เป็นพล็อตแค่นี้ฮะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันน่าพึงพอใจในแง่ที่ว่าผมใช้วิธีเขียนแบบเอาเกร็ดตรงนั้นตรงนี้เนาะมาแทรกกับเรื่องแต่งของตัวเอง แล้วก็ให้มันมีเสียงหลายเสียงอยู่ในนั้น เสียงของผู้หญิง เสียงของผู้ชาย เสียงของนักฆ่าอะไรอย่างเงี้ย ตัวคนเล่าเรื่องเนี่ยมันก็คือเหมือนตอนที่ผมไปไปค้นหาโรงแรมจุงกิงอะนะครับ ก็เดินไปตาม ตาม ตามพื้นที่ที่เขาบอกตรงแถวถนนเจริญเมืองอย่างเงี้ย นะครับ มองไปตำแหน่งของวัด ตำแหน่งของอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เราก็เห็นมันก็มีตึกอยู่อันหนึ่งเป็นอาคารสองชั้นตรงหัวมุม ก็คิดว่าตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นตัวโรงแรมจุงกิง พอเราเห็นฟีลลิ่งนั้นมันก็ตอนหลังก็เป็นร้านข้าวต้ม ก็เข้าไปนั่งแล้วก็แล้วก็แหงนมองเพดาน คือคนที่หายสาบสูญเนี่ยมันน่าเศร้าตรงที่ว่าเวลาเนี่ยแม้แต่ฮิโนดะหรือหลายคนเนาะถูกจดจำในฐานะประวัติศาสตร์ แต่พวก comfort woman หรือผู้หญิงที่ถูกบังคับให้มาขายบริการทางเพศเนี่ยไม่มีใครจดจำในฐานะประวัติศาสตร์ นี่ก็คือแบบสิ่งที่เขาจำก็เป็นบาดแผลของเขาเนาะ คือเขาถูกเอามาขายบริการทางเพศ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ย ไม่มีชื่อ ไม่มีใครอยากจะมีชื่อหรอก ไม่มีใครอยากถูกบันทึก ก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าเรา เรา เราเขียนหนังสือแบบ แบบ reconstruct ดีไหม อันนี้ก็เป็นความคิดหนึ่งแบบง่ายๆเลยเนาะ ก็เหมือนกับตอนที่ผมไปเห็นโรงแรมจุงกิงว่า เอ้ย ถ้างั้น ถ้างั้นเรา รีโนเวทมันได้ไหม สมมุติผมมีไม้อยู่ คุณมีปูน คุณเอาปูนให้ผม ผมเอาไม้ให้คุณ เรามาผสมกันเป็นอาคารใหม่ได้ไหม โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเริ่มต้นจากการหล่อปูนเนาะ เออ เราผสมอะ อืม คุณมีสังกะสี ผมมีกระเบื้อง เอาเรามามุงหลังคาด้วยกัน ผมก็เลยคิดว่า อ่ะ มันมีข้อมูลเก่ากว่าสารละ เอามาผสม มา reconstruct กับไอ้ที่ผมเขียนดีไหม แล้ว แล้วสร้างอันนึงที่เรียกว่า pattern ของการรับรู้ของคนอ่านอะ เนาะ กระโดดไปมา บทเลขคี่เป็นข้อมูลบทเลขคู่เป็นเรื่องแต่งบทเลขคี่เป็นข้อมูลบทไปไปจนถึงระดับหนึ่งอะสักสิบกว่าบทได้ไหมพอให้คนอ่านจับ pattern นี้ได้แล้วเราค่อยลุยเข้าไปสู่เรื่องเล่าเลยเพราะฉะนั้นจริงๆมันคือการพยายามเขียนสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่ space ขึ้นมาใหม่ นะครับเราเรา reconstruct space ของลำปางขึ้นมา แต่คราวนี้เนี่ยผมอย่างวันนั้นก็คุยกับโยคนออกแบบปกคือคุณกิติพลสราคานนท์เนี่ย มันมีคนที่อ่านจะรู้สึกว่ามันมีเรื่องของสถาปัตยกรรมอยู่เยอะเนาะในเล่มนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะผมคิดว่านี่คือการ construct คือการสร้างพื้นที่ขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นการสร้างพื้นที่มาใหม่เนี่ยในทางสถาปัตยกรรมมันมันมีมันมีมันมีรูทบางอย่างอยู่เนาะ เสร็จแล้วเราค่อยแล้วแล้วเราก็พยายามที่จะตีความไอ้ตัวตัวรากเหง้าของของพื้นที่อันนั้นขึ้นมานะฮะอันนี้มันคือความคิดแบบสถาปนิกเนาะที่จะมองว่าทุกอย่างมันมีมันมีมันมี มันมีรหัสลับของพื้นที่ว่างอยู่ ก็เลยเอามารวมกับตรงนี้เนาะฮะ เพราะมันจะเป็นเรื่องที่พูดถึงความตายที่ว่างประวัติศาสตร์ <laughs> จริงๆในมันเป็นหนังสือที่แบบ ก็ทะเยอทะยานนะ ในในเล่มบางๆเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ของมันเต็มไปหมดพอสมควรอ่ะอืมตอนเขียนเสร็จก็เหนื่อยนะแม้ว่าจะบางเพราะว่ามันมีข้อมูลทางประวัติศาสตร์เยอะ ก็ตอนพิมพ์ใหม่เนี่ยก็ได้ edit เพิ่มแก้ไขตามคำแนะนำของคุณวา Rawee ที่เป็นบก.เนาะอืมมันก็จริงๆฉบับที่สองเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันมีความ smooth ขึ้นในการอ่านมันมีความกระชับมันมีความ precisely คือความแม่นยำขึ้นเนาะในในทางประวัติศาสตร์อืมครับ